สวัสดีครับผมพี่น้องครับ <laughs> เจอกันคลิปนี้ที่สวนยางไร่ทัชนนท์พี่น้อง ในเวลาผ่านไป1สัปดาห์กว่าๆครับ ในการที่ผมมาทำเตรียมหลุมปลูกทุเรียนเอาไว้ครับมื้อนี้ได้เวลาแล้ว จะลงต้นกล้าทุเรียนครับผม เป็นสัมมนาคุณมาจาก กรมป่าไม้ครับ ป่าไม้อำเภอนาด้วงพี่น้อง ไปลงชื่อขอเพิ่นมาเขาแม่ไปขอเพิ่นมา ได้มา10กว่าต้นครับที่ลงเอาไว้5ต้น5หากล้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นนั่นช่ำตาแบบเสียบ นี่พี่น้อง แบบเพิ่นเสียบเขา ผ่าครึ่งแล้วก็เสียบ ต่อกิ่งแบบเสียบ หลังจากที่ปรับปรุงดิน ผมเอาดินรองพื้นปุ๋ยรองพื้นกับดินปลูกผสมกันแล้วก็ ผสมด้วยปูนขาว รองก้นหลุมไว้ครับ แล้วก็ผสมดินให้มันเข้ากันกับ การปรับปรุงดินกับปุ๋ยรองพื้นเนาะวันนี้เราจะไม่ใส่ปุ๋ยรองพื้นด้วยพี่น้องเด้อสิบ่ใส่ปุ๋ยรองพื้นครับ ใช้วิธี ปลูกเลยเพราะว่าของเราเตรียมพื้นไว้แล้วเตรียมหลุมไว้แล้วครับผม กับการันตีว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องนะพี่น้องเนาะลองเอาไปใช้ดูครับ ไม่แน่ใจว่า จะรอดหรือเปล่านะ <laughs> ทดลองพี่น้อง ขอทำพื้นที่สักหน่อย เดี๋ยวสิทำหลุมไว้สักนิดนึงพี่น้อง ตามที่ศึกษามาเพิ่นว่า เวลาปลูกทุเรียนเนี่ยให้ เหลือเบ้าที่เพิ่นช่ำมานี่ไว้ประมาณ2 นิ้วมือพี่น้องทางนอนเนาะ ที่บ่ให้ถมกลบเบิด เพื่อให้หากเพิ่นที่อยู่ในถุงนี่หายใจได้ครับ ลองดูซิว่ามีรากขดรากอะไรไว้นะ รากมันขดเท่ากับดึงรากมันออกครับ การตัด เดี๋ยวรากกดมันสิไปบ่ได้เนาะ คือเฮาก็สิกลางรากคนออกซี่ก็ได้ครับ ข้างบนหลัง เอารถ <laughs> เอาดินใส่สักหน่อยพี่น้อง ดินยางสวยเลยครับ ว่าติบ่เห็น ครับประมาณนี้พี่น้องบ่ให้บอกเพิ่น ถมดินแห้งเนาะประมาณนี้แหละ ถากหญ้าออกแล้วรอบทุเรียนจังหน่อยครับเพื่อมันการดูแลง่ายเนาะ เห็นบางสวนเพิ่นปลูกเพิ่นที่พูนเป็นโพ่นขึ้นบางสูงนะพูนเป็นโพ่นขึ้นบางสูง ว่าที่สวนเราทำแบบนี้ครับทดลอง โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับหนึ่งต้นกล้าเนาะ เสียบหลักไว้สักหน่อยพี่น้อง ไปกับผมสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ